นี่เป็นภาพทหารเมียนมายังทิ้งระเบิดและยิงปืนสู้รบในพื้นที่รัฐคยาบริเวณบ้านแม่แจ๊ะจังหวัดบอละแคะ ด้านฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวินตรงข้ามกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีรายงานว่าทหารกะเหรี่ยงคะยาสามารถยึดฐานที่มั่นของเมียนมาได้จำนวนแปดฐานที่มั่น ขณะที่กองทัพทหารเมียนมา ได้มีการส่งเครื่องบินสู้รบโจมตีฐานที่มั่นทหารกะเหรี่ยงคะยาและบ้านเรือนราษฎร มีรายงานว่ามีราษฎรเสียชีวิตและบางส่วนหลบหนีเข้าพื้นที่ไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขณะที่บ้านอูนูตำบลแม่คงอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ล่าสุดที่ชาวบ้านในฝั่งประเทศเมียนมาสามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ชายแดนไทยอพยพเข้ามาล่าสุดมีจำนวนสามร้อยสิบหกคน
บาลอยให้อาจารย์ไม่หมดมาบาลอยให้
လေအိုလေနေဘာ ငါတာပူလေနေလောလာကလောစောကဘာဂျူဟဲစော
เออ เสียงปืนมาแล้วก็เสียงเครื่องบินมาเครื่องบินมานี่บ่อย
လောဒီ
มาตลอดเลยก็เลย
လောအိုတဘူးလေကချီ
ก็เลยกลัว
ချုံ မောက ဘာဂျူဟဲခါတာကို မီလဲ
ก็เลย ไม่กล้าอยู่แล้ว แล้วญี่ปุ่นเนี่ยให้ให้คาราจะ
လေရှိဘူးခါဒီတကွေခါတဲ့တဲ့ခါ တယ်နော်မလေလက်ခွဲပဲလောတာဘူးလို့စား
อ๋อ ก็
လေ ပတီနေ
แถวๆ อ๋อก็คือข้างในหมู่บ้านข้างในก็คือมีระเบิดเข้ามาใส่แล้วแต่ว่าในหมู่บ้านตัวเองยังไม่มีแต่ว่ากลัวว่ามันจะ
အဟဲ ဒီစ ဘောယူဟဲနေကဟဲဖြာပါလေစဘောဘူစောလာ လလဖလူရ နေလေ
อืม อืม แล้วก็หมู่บ้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่เอ่อเวลาเครื่องบินมาอาจจะมาผ่านที่นั่นตลอดเลยว่ากลัวว่ามันจะ ลงมาที่นั่นด้วย
ด้านศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานยอดหนีภัยความไม่สงบล่าสุดมีจำนวน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คนพักอาศัยในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวจำนวนสี่แห่ง ส่วนสถานการณ์การค้าชายแดนบริเวณจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนชั่วคราวบางจุดต้องปิดการค้าโดยปริยายขณะที่บางจุดแม้จะเปิดเช่นบริเวณบ้านแม่สามแลบอำเภอศพเมยก็มีชาวกะเหรี่ยงชาวเมียนมาเดินทางเข้ามาซื้อสินค้าแต่ก็เงียบเหงาขณะที่ฝ่ายความมั่นคงยังขอความร่วมมือเรือไทยงดวิ่งในแม่น้ำสารวิน โกวิทบุญธรรมไทย พี บี เอส รายงาน